ผมชื่อเค้ก เป็นคนนิสัยกวนตีนไม่ค่อยอะไรกับโลกมากเท่าไหร่ ชีวิตของผมนะ แต่งตัวมาเรียน คือเหมือนไม่ได้เรียน ผมเนี่ยเล่นกีฬา แต่ผมแม่งขี้เกียจซ้อมเลยว่ะ ชีวิตผมนะ อยู่ไปวันๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไร ก็มาเรียน ทุกวันตรงนี้แหละไม่มี แล้วก็ไม่มี จานสวัสดีครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรกินอีกแล้วสินะ นอกจากของดองที่ดองไว้ที่บ้าน คงจะเป็น ดองทอง
มันไม่ใช่หนังผีว่ะ เข้าเรื่องดีกว่า
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเค้ก
ง่วง
ไม่ทำอะไรมาเมื่อคืนไม่ได้นอนไง
ไม่ได้นอน
ทำอะไร
เล่นแต่เกม
อืมกันบ้านยังไม่ทำมาเด็
คณิตยิ่งคณิตนี่กูไม่ได้แตะเยอะเลย
เดี๋ยวก็โดนอาจารย์เทศยาวนะเออแล้วตังค์สามหมื่นห้าที่ยืมไปเมื่อไหร่คืนเนี่ยที่บอกจะไปทำนมอ่ะ
ฮะ ทำ เปล่าไม่ได้ยืมไปทำนมไม่สัก
อ้าวอายุทำอะไรอ่ะ
ไปเติมเกม
อ๋อ
มึงคิดอะไรเนี่ยกูไม่ใช่กระเทยนะคะอ๋อสามหมื่นห้าทำนมได้ครั้งเดียวปะเนี่ยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันทำทำครั้งเดียวก่อนก็ได้
ว่าอะไรฉันเดินเดิน ไร้สาระ
แล้วสรุปจะชอบก่อนหรือทำนมก่อนดี
โอ้ยพอไอ้เหี้ยไม่ชอกูจะชอออกก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ โธ่ไอ้เหี้ยไร้สาระว่ะ
เออรู้ว่าวันนี้มีเด็กใหม่มาเรียนไหมเนย
ไม่รู้อ่ะกูรู้มึงตอนตอนบอกนั่นแหละ มันตี
นี่กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
ใครบอกมึงอ่ะ
มึงเนี่ยแหละ
ฮะ
เอาเล่นวันนี้เห็นบอกว่าเห็นครูบอกว่ามีเด็กใหม่มาเรียนด้วย
ครูชื่ออะไรวะ
ครูที่อำไพ
ใครวะใคร
เออนั่นดิกูไม่รู้เหมือนกัน
เออช่างเถอะ
เออนั่นแหละอยู่ข้างนอกเนี่ยเออเด็กใหม่
เด็กใหม่เหรอ ไม่โรงเรียนอะไรวะหรือเขามาจากนอกโลกอ่ะมาเด็กใหม่เด็กนอกเนี่ยดาวไหน
น่าจะเป็นดาวพลูโตนะที่หลุด
โอ้ยหน้าไม่เป็นคนเลย
พอดีหลุดหลุดออกจากวงโคจรไปแล้วไง <laughs> ก็เลยยานแม่ส่งกลับมา
ยานแม่ส่ง
<laughs> เออเห็นเขาบอกว่าสวยนะ
สวย
เออแต่บาน
โรงเรียนนี้ไม่มีใครสวยด้วย
ฮะ ก็เค้กไงเค้กก็สวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตัวเอง
อ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่มึงอยู่ไร้สาระมึงเอาเรื่องเด็กใหม่ก่อนอะไรนะมึงบอกบาน
อ่ะ อืม
อะไรบาน
หน้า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 บาน
มึงก็บอกหน้าบานเลยอย่าพูดอะไรบานบานนู้
เอาก็คิดอะไรเนี่ย
ไม่ได้คิด
พูดบานก็คิดถึงหน้าบานกันทั้งหมดอยู่แล้ว
นู่นน่ะดอกไม้ไอ้เหี้ยบานเต็มเลย เออ
เฮ้ยเหมือนมีคนมาว่ะเฮ้ยเด็กใหม่เว้ยเด็กใหม่มา
อะไรวะ ใช่ปะ ไม่ใช่ปะวะ
เออเนี่ย
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจ
เดี๋ยวแต่นั่งนู้นนะเรานั่งนี่
ทุกอย่าง ใช่เลย
ก็นั่งหน้าแล้วกันนะเรามองไม่ค่อยเห็นกระดาน
คือเธอแน่นอน
นี่นะ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะแป๊บนึง นั่งนี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยถามอ่ะไอเด็กที่เดินออกไปเมื่อกี้เด็กใหม่อ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ไหนเด็กดอกแต่เช้านะมึง
น้องๆ เออแล้วคนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อนก
เออแล้วเขานิสัยเป็นยังไงอ่ะ
ก็ เป็นคนโลกสวย รักธรรมชาติ นิสัยดี
ชอบรดน้ำต้นไม้ดิ
ใช่
เออ เขาน่ารักมากเลยนะเว้ย ทำไงดีวะทำให้เราได้ใกล้เขาอ่ะ
เดี๋ยวเราช่วยให้ก็ได้
ยอด เฮ้ย เฮ้ย ไป
ไปไหนอะ
กินข้าว
เอ้ยวิชาเมื่อกี้ที่เรียนมาเข้าใจบ้างปะวะ แม่งสั่งงานมาแบบเยอะไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยสั่งมาเอ้ย
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
นั่งด้วยคนได้ไหม
นี่
เอ้ยเออ
เราได้ยินข่าวมาเพื่อนเราบอกว่านายเป็นคนรักโลกเหรอ
เฮ้ยใช่แล้วเราอ่ะเป็นคนรักโลกมากเลยเนี่ยขนาดถั่วงอกก็เลยตักมาทิ้งแล้ววางไว้ที่เดิมมันเนี่ย ไม่อยากจะกินเลยเนี่ยผักเผือกเสียดาย
แล้วสั่งมาทำไม
กินผัก ก็สั่งมางั้นแหละเกรงใจป้าเขาขี้เกียจให้ป้าเขาเรื่องมาก สงสารป้าเขาตักมาให้ก็นะแต่เราเป็นคนอย่างนี้แหละ รักอนุรักษ์วัฒนะเอ้ยไม่ใช่วัฒนะสิโลก กินบ้างแต่ไก่ อย่างเดียวเลย ผักเผือกไม่กินหรอก แย่ โลกร้อนหมด น่ะ
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเค้ก เราเป็นคนที่รักโลกมากเลย แต่เราไม่รู้ว่าโลกรักเราหรือเปล่า แต่เราก็น่าจะรักแหละเพราะเราโลกรักโลกมานานแล้ว เนอะต้นไม้สีเขียวอ่ะ เห็นแล้วอ่ะ ใจจะละลาย เห็นโลกเป็นอย่างนี้ก็มีความสุขจังเลย สวัสดี
สวัสดีเป็นไงบ้าง
สบายดีอ่ะ เฮ้ย มาปวด ชิว
เออโอเคแกชอบอ่านหนังสือปะ
ๆก็ชอบนะ หนังสือ ชอบอ่านมากด้วยแต่ไม่ชอบตรงที่เขาตัดต้นไม้มาทำอ่ะ
อืม
มันทำให้โลกร้อน แล้วเราเราอ่านเราอ่านเล่มเท่านี้เลย แต่ยิ่งต่างๆเยอะเนี่ยมันทำให้โลกอ่ะยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้นอ่ะ
ใช่ไหมตอนเด็กๆนะเราเคยอ่านหนังสืออะแล้วมันในหนังสือมันจะมีอยู่ดอกหนึ่งอะเราชอบมากเลย
ดอกอะไรวะ
ดอกทอง ดอกทองเมื่อมันบานออกอ่ะมันจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตป่าอุดมสมบูรณ์ ฟ้าใสแดดจ้าเมฆน้อยลมสงบอากาศแบบเนี้ยน่าออกไปเที่ยวมากเลยนะคะ ดอกทองอ่ะมันมีอยู่ในโลกเนี้ยเป็นล้านๆปีแล้วแต่ไม่เคยมีใครเห็นว่ามันบานเลย
เธอเชื่อว่ามันมีจริงเหรอ
อืมเราก็เชื่อว่ามันมีนะ
มันจะมีจริงเหรอวะ ไอ้ดอกไม้สีทองอ่ะ
ไอ้ดอกทองเนี่ยนะ ถ้าอธิบายตามวิทยาศาสตร์ตามที่ดรสุภาวดีวงศ์สกุลกล่าวไว้อะมันจะมีลักษณะเป็นแบบว่าเหี่ยวแต่สียังสดอยู่มีสกอตเทปติดเหมือนพลาสติกแต่ก็ไม่ใช่
ไงดอกทองที่เราบอกเธออะ สวยดีนะ
อืม มองอะไรอ่ะ
เราก็แค่มองดอกไม้เฉยๆเราไม่ได้มองอะไรหรอก
วันนี้อากาศดีเนาะมาปะ
ไม่อะวันนี้ฝนมันตกนะ แต่ก็ดีนะมันช่วยรดน้ำต้นไม้ เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่เห็นหรือไง
ก็แหกตาดูสิ
อีโง่
แล้วพวกเธอจะเด็ดไปทำไมอ่ะ
ก็พวกกูอยากได้อ่ะ
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ
จะทำไมอ่ะ เอิร์ธมึงไปเด็ดดิ
ยา
มันมีอะไรแปลกๆวะ
บานแล้ว
ไหนบอกว่าถ้ามันบานแล้วต้นไม้เจริญเติบโต ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ฟ้าใส แดดจ้า เมฆน้อย ลมสงบ อากาศแบบนี้น่าออกไปเที่ยวมากนะคะไง
ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย มันแค่ดอกไม้ธรรมดาเหรอเว้ย
มันเลอะหมดแล้วเนี่ย
มันแค่ดอกไม้ธรรมดานี่แหละแล้วกูจะลงแรงไปทำ เลยวะ
ทำไมเค้กทำแบบนี้วะ
นุก นุก ทำไมต้องหลบหน้าเราด้วยอ่ะ
จำเรื่องเมื่อวานไม่ได้
มันแค่ดอกไม้ธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ
ดอกไม้ธรรมดาเหรอ
ใช่ไง
พูดมาได้ไงวะว่าดอกไม้ธรรมดา
ก็มันก็เป็นแค่ดอกไม้ธรรมดา
ถึงมันจะเป็นดอกไม้ธรรมดาแต่มันก็ช่วยโลกได้นะเว้ย
อย่ามาโลกสวยอะไรมากมายได้ปะ มันก็แค่ดอกไม้ อย่าไร้สาระให้มันมาก
เราคงเข้าใจเค้กผิดไปสินะ
นุก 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 แม่งเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ช่างแม่งเหอะเรื่องแม่งก็ผ่านไปแล้ว หรือว่าเราจะลองมารักโลกจริงๆดูดีกว่า
ใช่เลย
ก่อนที่เราจะรักโลกขอไปรักไอ้สองคนนี้ก่อนดีกว่าวะ
โอ้ยกูบอกแล้วนี่ไม่ใช่หนังผี